สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเสียงกระซิบของวิญญาณ ช่องที่เราจะพาทุกคนไปสำรวจเรื่องเล่าผีผีลี้ลับหลอนๆจากทั่วทุกมุมของประเทศไทย และวันนี้ครับเรามีเรื่องที่น่าสนใจมาก เรื่องนี้เป็นนิยายผีที่เขียนขึ้นใหม่ โดยอิงจากบรรยากาศไทยแท้ๆ เต็มไปด้วยเสน่ห์ของความเชื่อ วัดวาอาราม และไสยศาสตร์แบบไทยที่เราเคยได้ยินกันมาตั้งแต่เด็ก เรื่องนี้มีชื่อว่าคำสาปใต้เจดีย์วิญญาณที่ไม่มีวันดับ เรื่องนี้เริ่มต้นจากเด็กชายวัย สิบสี่ ที่บวชเป็นเณร เขาต้องใช้ชีวิตอยู่ในวัดชนบทห่างไกล ที่เต็มไปด้วยความลึกลับและอดีตที่ฝังลึก ในขณะเดียวกันก็มีนักศึกษาหนุ่มกับพยาบาลสาวที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์แปลกประหลาดในวัด ที่ดูเหมือนถูกลืมเลือนไปจากกาลเวลา แต่เบื้องหลังนั้นคืออะไรล่ะครับ คือความเงียบงันของวิญญาณ หรือความลับของศาสนาที่ไม่เคยมีใครกล้าเปิดเผยมาก่อน วันนี้เราจะมาคุยกันแบบถึงใจแบบไม่สปอยเยอะ แต่รับรองว่าน่าติดตามครับ ขอเชิญผู้ร่วมพูดคุยของเราวันนี้เลยครับ คุณนวลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณที สวัสดีผู้ฟังของเสียงกระซิบของวิญญาณทุกคนเลยนะคะ แค่คุณทีเล่าเรื่องย่อฉันก็ขนลุกแล้วค่ะ บรรยากาศวัดเก่าในไทยเนี่ย เป็นอะไรที่หลอนโดยธรรมชาติอยู่แล้ว ยิ่งถ้ามีคำว่าเจดีย์กับคำสาปเข้ามาอยู่ในชื่อเรื่องด้วยนะ โอ้โห คือใจเต้นตุบๆแล้วค่ะ
ใช่ครับ ผมว่าผู้เขียนเรื่องนี้เขาเก่งมากในการสร้างบรรยากาศที่หลอนแบบไม่ต้องพึ่งฉากหวือหวาเลย มันคือความเย็นยะเยือกของศรัทธา ความกลัวที่ผูกกับความเชื่อที่ฝังรากลึกในสังคมไทย โดยเฉพาะการตั้งคำถามกับศาสนาโดยที่ไม่ละเมิด มันลึกซึ้งมากเลยนะครับ
จริงค่ะ แล้วตัวละครแต่ละตัวมีเส้นทางของตัวเองที่ชัดเจนมาก อย่างเณรน้อยที่กลายมาเป็นศูนย์กลางของเรื่องโดยไม่รู้ตัว บวกกับนักศึกษาหนุ่มที่เหมือนจะพยายามค้นหาความจริง แต่ยิ่งค้นก็ยิ่งหลงเข้าไปในวงจรของสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ ส่วนพยาบาลสาวก็คือภาพแทนของความหอมค่ะ เธอไม่ได้แค่มาดูแลเจ้าอาวาส แต่กลายเป็นคนที่ต้องรับรู้ความจริงที่อาจจะเปลี่ยนชีวิตไปตลอดกาลเลยเคค่ะ
ใช่เลยครับ ผมชอบมากตอนที่นักศึกษานี่เริ่มคลั่งไคล้ในสิ่งที่เขาไม่ควรยุ่งนะครับ มันสะท้อนมากกับการที่คนรุ่นใหม่พยายามเข้าใจสิ่งลี้ลับด้วยวิธีของวิทยาศาสตร์ แล้วพอไปไม่รอดมันก็กลายเป็นความน่ากลัวแบบที่หาทางออกไม่ได้เลย
ใช่เลยค่ะ โดยเฉพาะฉากในตอนที่เขาไปยืนอยู่กลางวิหาร แล้วเจอเงาของเณรเก่าๆที่ไม่มีตัวตนอยู่แล้ว ปรากฏอยู่ท่ามกลางสายหมอก โอ้ยฉันจำได้แม่นเลยฉากนั้น ภาพชัดในหัวมาก มันไม่ใช่แค่ผีหลอก แต่มันเป็นเหมือนเสียงร้องจากอดีตที่ยังไม่หลับไหลเลยค่ะ
ถูกต้องครับ และอีกฉากที่ผมชอบคือฉากในห้องใต้หอไตรที่มีโลงเปล่าๆนั่นแหละ ความน่ากลัวมันอยู่ที่คำถามว่าทำไมถึงมีโลงวางอยู่ตรงนั้น และเมื่อไหร่ที่โลงนั้นจะไม่ว่างอีกต่อไป
โอ้โห พูดแล้วเย็นหลังวาบเลยค่ะ จริง ๆ บทแต่ละตอนเขียนแบบมีจุดพีคหมดเลยนะคะ แต่ก็ไม่ใช่พีคแบบดาดด้า มันมีความหม่น มีความเจ็บปวด และมีคำถามเรื่องศีลธรรมอยู่ตลอดเวลา
ใช่ครับ และสิ่งที่ผมว่าเจ๋งที่สุดคือ วิญญาณในเรื่องนี้ไม่ได้ต้องการให้เราช่วยปลดปล่อยเหมือนที่เจอในเรื่องผีทั่วไป แต่มันคือการอยู่ร่วมกันของคนเป็นกับคนตาย ความรู้สึกแบบติดอยู่ในวังวนของกรรม ผูกด้วยสัญญาเก่าๆแบบที่ตัดไม่ขาด
ฟังดูแล้วเหมือนกับว่าทุกตัวละครในเรื่องไม่ว่าจะคนเป็นหรือคนตาย ก็เหมือนถูกคำสาปนั้นจับขังไว้อย่างไม่มีวันหลุดพ้นเลยค่ะ แล้วคนอ่านอย่างเราก็เหมือนเข้าไปติดอยู่ในวังวนของเรื่องไปด้วย
ใช่เลยครับ มันเลยทำให้เรื่องนี้กลายเป็นมากกว่านิยายผีธรรมดา แต่มันคือการตั้งคำถามเกี่ยวกับความศรัทธา ความกลัว ความเปลี่ยนแปลง และความอมตะของความเชื่อแบบไทยๆ
แล้วที่น่าติดตามมากๆก็คือ แต่ละตอนมันมีบรรยากาศไม่ซ้ำกันเลยนะคะ บางตอนหลอนแบบนุ่มๆ บางตอนคือหนักไปทางดราม่า แต่พอรวมกันทั้งหมดกลับกลายเป็นเรื่องเดียวที่เชื่อมโยงกันอย่างมีจังหวะที่สวยมากค่ะ
จริงครับ และต้องชื่นชมคนเขียนที่วางโครงแบบ Hero's Journey ได้อย่างกลมกลืนมาก มันเริ่มจากความไม่รู้ ความอยากรู้ สู่การเดินทางเพื่อค้นหาความจริง แต่สุดท้ายสิ่งที่เจอกลับไม่ใช่แค่ความจริง แต่คือความกลัวในใจของตัวเอง
ใช่ค่ะ แล้วมันก็พาให้เราถามตัวเองด้วยว่า ถ้าเราอยู่ในสถานการณ์เดียวกัน เราจะกล้าเดินต่อไหม หรือจะถอยหนีก่อนจะสายเกินไป
ผมว่านี่แหละครับคือเสน่ห์ของเรื่องผีแบบไทยๆ ที่ไม่ใช่แค่ทำให้เรากลัว แต่มันทำให้เราต้องคิด ให้เราสงสัย และสุดท้ายก็ยังกลัวอยู่ดีนั่นแหละครับ
<laughs> จริงค่ะ และสำหรับใครที่ยังไม่ได้อ่านนิยายเรื่องนี้ หรืออยากฟังเวอร์ชั่นเรื่องเล่าเสียงหลอนๆจากเรา ก็สามารถกดที่ลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ รับรองว่าหลอนจนนอนไม่หลับ
อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบการพูดคุยแนวนี้ และอยากติดตามเรื่องผีเรื่องลี้ลับใหม่ๆ จากทุกภาคทั่วไทย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ เสียงกระซิบของวิญญาณ
แล้วเจอกันใหม่ค่ะ กับเรื่องเล่าใหม่ ที่อาจทำให้คุณไม่กล้าเดินผ่านวัดในตอนกลางคืนอีกเลย
ขอบคุณมากครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ